สวัสดีครับ ผมหมวด Paisarn Technic ครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำจอแอนดรอยตรงรุ่นครับกับรถ ISUZU นะครับ มิว เซเว่น นะครับตัว มิว เอ็กซ์ ตัวใหม่เลยครับป้ายแดงเลยนะครับ วันนี้ลูกค้าเดิมเป็นเนี่ยเป็นลูกค้าเป็นวิทยุแบบใช้แผ่นนะครับ วันนี้ลูกค้าจะก็จะมาเปลี่ยนเป็นจอแอนดรอยตรงรุ่นครับขนาด เก้า นิ้วครับ ซึ่งชุดนี้ครับก็จะถอดออกเอาเอาหน้ากากชิ้นนี้ใส่แทนลงไปนะครับ ปุ่มต่างๆครับตำแหน่งเดิมนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ รุ่นนี้ไม่มีคอนโซลพวงมาลัยครับ เราใช้ปลั๊กตรงรุ่นนะครับไม่ต้องตัดต่อระบบของสายไฟเลยนะครับ วันนี้ลูกค้าเลือกเป็น Alpha Acoustic นะครับแรมสองนะครับรอมสิบหกนะครับ หน้าตาแบบนี้เลยครับ ชุดนี้ครับจะเป็นแทนชุดนี้นะครับสำหรับท่านที่ใช้รถ ISUZU นะครับ มิว เอ็กซ์ อยู่ครับรุ่นใหม่ป้ายแดงออกมาใหม่ๆครับอยากจะติดจอ Android นะครับสเปคไหนก็ทักทายมาคุยกับผมได้ทุกวันครับที่ร้าน Paisarn Technic หนองแคสระบุรียินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับขอบคุณครับ